เออพอผมมาเห็นหัวข้อตัวเองผมรู้สึกว่าเออเราเราวกกับกับกับทางการแพทย์อีกแล้วนะเรื่องมันเป็นอย่างนี้อยู่มาวันหนึ่งผมมีอาการปวดหัวที่เรียกว่าอยู่ในขั้นรุนแรงแล้วกันในลักษณะที่ว่ามันปวดข้ามวันข้ามคืน เออเป็นระยะเวลาสองวันที่ผมปวดหัวอืมอ่าเรื่องนี้เกิดขึ้นนานแล้วใช่ผมกินยาก็แล้ว คือกินคือกินยากินยาแล้วก็ไม่ใช่ว่าก็ไม่ใช่ว่าไปพิเรนทำอย่างอื่นนะกินยาแล้วนอนเออไม่หายปวดหัวแบบนอนข้ามวันก็ไม่หายจนแบบเราก็คุยกับแม่ว่าเออเนี่ยปวดหัวไม่หายแม่ผมก็เลย งั้นไปโรงพยาบาลผมไปโรงพยาบาลเสร็จแล้วไงต่อผมได้มีโอกาสไปสัมผัสกับเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ เครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ คืออะไรอ้างอิงจากตรงนี้เออ เอ็ม อาร์ ไอ คือ Magnetic Resonance Imaging นะครับหรือว่าการตรวจ <laughs> การตรวจที่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแม่ผมก็กลัวว่า ผมจะเป็นอะไรใหญ่โตแม่ผมก็ห่วงเพราะว่าเอ่อคนใกล้ตัวต้องใช้คำว่า ศักดิ์ศักดิ์เป็นลุงเหรอมั้ง เออบ้านผมคนจีนผมก็เรียกอากูน่าจะอ่ะน้องชายแม่แต่ว่าเออลุงคนนี้เนี่ยเขาเส้นเลือดในสมองแตก เออเขาเคยเส้นเลือดในสมองแตกปัจจุบันเขายังอยู่ดีเออสบายดีแต่ว่าเขาเคยเส้นเลือดในสมองแตกแล้วก็โอ้เรื่องราวใหญ่โต เออกับคนใกล้ตัวเนอะทีนี้ แม่ผมเลยห่วงว่าเออเฮ้ย ผมนั่งเล่นเกม <laughs> นั่งเล่นเกมนั่งเล่นคอมอยู่ทั้งวันจะเป็นไรไหมวะแล้วก็อ่าผมเป็นคนเลือกกินด้วยเพราะด้วยความเป็นคนเลือกกินนั่นแหละเออก็ได้ห่วงเรื่องสุขภาพอยู่แล้ว <laughs> สารอาหารไม่พออะไรพวกนั้นโอ้ประสบการณ์ในเออเขาเรียกว่าอะไรความรู้สึกในการเข้าไปตรวจของผมเนี่ยมันเป็นผู้ป่วยมันน่าจะประมาณนี้แหละมั้งเพราะว่าอ่าทั้งชีวิตทั้งชีวิตว่ากันจริงๆผมก็ไม่เคยแบบว่า อ่าเข้าโรงพยาบาลมาก่อนพูดแล้วก็แปลกๆแต่หมายถึงว่าไม่เคยป่วยถึงขั้นเอออะไรอย่างเงี้ยที่แบบต้องแบบต้องแบกขึ้นเตียงเหตุการณ์มันไล่ลำดับไปเกิดจากว่าอ่าแน่นอนเรารอคิวหมออะไรได้หมอเสร็จปุ๊บหมอก็ฉีดยาฉีดอะไรให้แหละเออพยายามวินิจฉัยทีนี้เหมือนหมอน่าจะเป็นหมอนั่นแหละที่แบบเหมือนถามว่าแบบอ่ะอยากตรวจลึกกว่านี้ไหมเผื่อว่าเผื่อว่าใช้วิธีตรวจทั่วไปมันไม่เจออะไรอย่างนี้มันอาจจะมีอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังกว่านี้กลัวมันไม่ใช่ ก็คือก็กันไว้ดีกว่าแก้เออหมอก็เลยอ่ะเสนอว่างั้นตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ ไหมเออซึ่งแม่ผมก็ อ่ะยอมตอนนั้นก็มีนี่นะมันเรียกว่าไอ้แบบแบบจะต่อสายน้ำเกลือเออมันก็จะมีหัวต่อที่แบบแทงเข้าไปในมือเรา เอออันนี้ก็มีหัวต่อคาไว้อยู่เขาก็แปะเทปไว้ อ่าฉีดยาอะไรก็ว่าไป ทีนี้ตอนเขาจะเคลื่อนย้ายตัวผมอ่ะเออมันมันมันไม่ใช่ว่าผมเดินไปเองนะเว้ยจุดที่ผมนอนรออยู่น่ะมาคนละจุดกับไอ้เครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ นี้นี่เลยหมอก็เลยบอกเออพอแบบถึงคิวหรือแบบว่าเคลียร์ทางจะแบบก็แบบนอนลงไปนอนเราเราก็แบบอ๋อขนาดนั้นเลยเหรอเออคือเราก็ปวดหัวเราก็ทรมานอะแต่แบบว่าอ๋อโอเคเราก็นอนไปแล้วเขาก็แบบ พับล้อลงมาเตียงเตียงที่ผมนอนอยู่เขาพับล้อลงมาเข็นไปเลยความรู้สึกแบบว่าโอ้เราผ่านแบบโอ้นี่คือมุมมองของแบบโอ้นี่น่าจะเป็นมุมมองที่แบบว่า ชีวิตหนึ่งอาจจะไม่เคยเจออีกแล้วก็ได้นอนอยู่บนเตียงแล้วมีคนเข็นแล้วอยู่ในโรงพยาบาล เออมีขึ้นลงลิฟต์อะไรเสร็จสรรพเฉพาะเข็นไปจนถึงสวนสวนเอ่อส่วนที่เขาตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ เออซึ่ง เราก็เข้าไปรับการตรวจแน่นอนมีการย้ายเตียงนิดๆหน่อยๆไม่อะไรมาก ประเด็นที่รู้สึกว่าตอนที่เข้าเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ไปเนี่ยเขาเรียกว่ามีอาการทรมานบางอย่าง เออนั่นไม่ไม่เกี่ยวกับเครื่อง <laughs> เครื่องคือเครื่องมันปลอดภัยนะแต่ว่าตอนที่ผมเข้าไปที่ผมบอกว่าผมทรมานเนี่ยไม่ใช่นะหรอก ผมต้องนอนนิ่ง เออ ผมต้องนอนนิ่งแบบห้ามขยับตัว <laughs> ผมต้องนอนนิ่งแบบห้ามขยับตัว ผมไม่มั่นใจว่าไอ้ที่ผมนอนเนี่ยเขาล็อกหัวด้วยไหมล็อกหัวก็คือมันจะมีแบบว่าแท่นขึ้นมาล็อกคอนะทำให้เราแบบว่าขยับหัวลำบากทำให้หัวเรานิ่งที่สุดจำไม่ได้ว่ามีหรือเปล่าแต่ว่า เออ เราก็ต้องนอนอยู่อย่างนั้นนะแล้วเขาก็แบบว่า มันเป็นการนอนสแกนเนี่ยนะเราก็ต้องนอนให้นิ่ง แล้วประเด็นก็คือไอ้เครื่องเนี่ยแม่งช้า <laughs> ไอ้เครื่องนี้แม่งช้าโอ้เราก็แบบรอ ผมไม่ได้จับเวลาใดๆเพราะว่าไอ้ในนั้นน่ะเขาห้ามเอาสิ่งที่เป็นแม่เหล็กเข้าไปใช่ไหมล่ะ ก็คืออ่า ผมใส่แว่นผมก็ห้ามเอาแว่นเข้าไป เออ ผมก็ต้องถอดแว่น นาฬิกาผมก็ใส่ไม่ได้ เออ ก็ต้องแบบ อ่ะก็นอนเตียงแล้วก็สไลด์สไลด์ไอ้แท่นตรงนี้เข้าไป เออสไลด์เข้าไปในเครื่องเสร็จก็นั่งรอ ไม่ใช่นอนไม่ใช่ไม่นั่งอะนอน เอาความรู้สึกแล้วน่าจะสิบนาที เป็นสิบนาทีที่เรารู้สึกว่ามันนานและทรมาน เพราะว่า เราเราห้ามขยับหัวห้ามห้ามขยับตัว คือจะหลับได้หรือเปล่าก็ไม่มั่นใจไง เพราะว่ามันการตรวจอะเนอะเราก็เลยอ่ะเราก็ต้องลืมตามองแวะเออทรมานตรงนั้นแหละ <laughs> สมาธิสั้นไปเนี่ย <laughs> สุดท้ายแน่นอนเราก็ไหลออกมา แน่นอนผลการตรวจด้วยการอ่าด้วยความที่มันเป็นสแกน ผมก็มีใบไอ้นี่เลยนะ แผ่นแผ่นฟิล์มเออแผ่นฟิล์มเห็นเห็นภาพสมอง <laughs> เห็นภาพสมองตัวเอง เออ ซึ่งแน่นอนว่าอ่าผมไม่ได้เป็นอะไรเว้ย ผลสรุปที่อาการปวดหัวไม่หายเนี่ยเกิดจาก อ่าหมอกับแม่ผมมันเรียกเอ่อเรียกรวมกันว่ามันคือออฟฟิศซินโดรมหรือก็คือเรานั่งนานเกินไปแล้วผิดท่านั่นแหละ จนมันปวดช้ำแล้วมันก็ น่าจะเขาเรียกว่าอะไรก็ไหล่ใช่ไหมไหล่เสร็จขึ้นคอคอเสร็จขึ้นหัว สุดท้ายก็คือฉีดยาน่าจะคลายกล้ามเนื้อละมั้งเออ น่าจะคลายกล้ามเนื้อผมจำไม่ได้เลยได้กินยาไม่ลืมแล้วเออนานแล้ว <laughs> เออแต่สุดท้ายก็คืออ่าได้แผ่นฟิล์มกลับบ้านมาเออเป็นของจะว่าของที่ระลึกก็ได้เพราะมันเป็นผลตรวจเราเนี่ยเขาก็ให้เราเก็บไว้ อันนี้ให้พูดให้พูดก็จะเหมือนแซวว่าเหมือนแบบเหมือนโดนหมอปล้นไปไอ้ไอ้ตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ นี่แพง <laughs> แพงชิบแพงชิบโป้งเลยนะ เป็นหมื่นนะ นี่คือตัวอย่างแบบนึงว่าค่ารักษาน่ะ มันแพงนะ เออ สุขภาพเนี่ยคุณต้อง ดูแลนะ เออ พูดปิดท้ายน่าจะท้ายคลิป เออ ว่าสุขภาพคุณต้องคุณคุณต้องดูแลนะ ถ้าไปเจอหรือว่าไปเป็นอะไรอ่ะ มัน มันเสียเงิน แล้วมันทรมานเราด้วย นึกออกปะเออ มันไม่ใช่ว่า มันไม่ใช่ว่าอะไร มันก็แค่ มันก็แค่เราทรมาน เราทรมานเสร็จเราต้องเสียตังค์เพื่อที่จะหายจากตรงนี้ แทนที่ว่าเราจะดูแลมันดีๆ เออ เราจะได้ไม่ต้องเป็นเสียเงิน เอ้ย ถึงเวลาเงินก็ไม่ต้องเสีย ถึงเวลาดูแลสุขภาพไปเงินก็ไม่เสีย เออ ไม่ ไม่ต้องมาทุกข์ทรมาน จะไปเสียค่าโง่ก็ไม่ได้ แต่ว่าก็เออใกล้ๆเคียง โอเค ถ้าคลิปนี้ไม่รู้ใครที่ฟังดูมาถึงตรงนี้ ขอให้ดูแลสุขภาพนะครับ เออ เขาเรียกว่าถ้าจะบ่นเรื่องปวดหลังน่ะนะ เออ อย่าบ่นอย่างเดียว แก้ด้วย เออ ถ้าบ่นอย่างเดียวแล้วไม่แก้นะนะ ก็ ใครจะรู้คุณอาจจะเสียคุณอาจจะเสียมากกว่าที่ค่าที่ผมไปตรวจนี่ก็ได้ <laughs> นั่นแหละ เรื่องราวที่ว่าเราไปตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ มามันก็ประมาณนี้ อันนี้ผมเออเนี่ยผมได้ภาพประมาณนี้เลยเออเนี่ยผมได้ภาพประมาณนี้เลยแบบภาพมันเป็นภาพฟิล์มออกมาเราก็เห็นเป็นแบบเห็นเป็นนั่นแหละสแกนหัวเรา เออ ซึ่งถามว่า ผมดูออกไหมเหรอ อ้าวไม่ผมดูไม่ออก ผมก็รู้แค่ว่านั่นแหละหัวผม <laughs>